สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ คลิปนี้นะครับแอดมินจะพาทุกคนไปดูความคิดเห็นของฝรั่งมังค่าของคนอื่นนั่นแหละ ที่ไม่ใช่คนไทยนะครับ ซึ่งพวกเขาพูดถึงเซตเตอร์ กัปตันพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์แต่ละคอมเมนต์อ่านไปแล้วก็ยิ้มแก้มปรินะครับ ว่าแต่ว่าแอดมินยิ้มแก้มปริทำไมนะ มาเท้าความกันก่อนครับ คือฝรั่งมังค่าชาวต่างชาติเนี่ย เขามีความคิดเห็นว่าประเทศไทยจบแล้วครับ หมดละตั้งแต่นุศราต้อมคำแล้วก็เจ็ดเซียนได้อำลาทีมชาติไป หมดแล้วครับประเทศไทยไม่มีละ อย่างมากก็แบบท้ายตารางทีมบ๊วย แถมก่อนแข่งนะครับ สาวไทยก็อยู่อันดับที่โหล่เลยนะ ที่สุดท้ายของตารางในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกอันดับสุดท้ายของทุกทีมเลยนะครับผม แต่แล้วเมื่อเกมผ่านไปสองเกม ไทยเจอกับบัลแกเรียแล้วก็เจอกับเซอร์เบีย ฝรั่งมังค่าต้องเปลี่ยนความคิดเห็นใหม่นะครับ ว่าแต่ว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับกัปตันพู่ ต่างชาติมีการเทียบเคียงนุศราด้วยนะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ความคิดเห็นแรกบอกว่าถึงคนไทย ผมต้องขอโทษโค้ชแล้วก็ทีมไทยด้วยนะครับ ผมไม่คิดว่าไทยจะรุ่งโรจน์พัฒนาอีกแล้ว ตั้งแต่นุศราต้อมคำและเจ็ดเซียนอำลาทีมชาติไป ไทยอวสานแล้ว จบแล้ว แต่ไม่ใช่เลยครับ วันนี้เซตเตอร์และก็ลิเบโรพัฒนาขึ้นมาก แน่นอนคนอื่นๆก็พัฒนาด้วยเช่นกัน ผมขอพูดถึงพรพรรณนะครับ หลังจากที่เธอเนี่ยต้องแบกรับภาระของทักษะระดับโลกอย่างนุศราต้อมคำ วันนี้พรพรรณไม่อยู่ในเงาของรุ่นพี่อีกต่อไปแล้ว บราโวทีม Thailand พรพรรณเกิดปราชญ์มีตัวตนแล้วครับ แล้วทุกคนในโลกนี้ก็เริ่มรู้จักและก็หลงรักเธอแล้ว เช่นกัน ว้าว เป็นไงล่ะครับทุกคนคอมเมนต์แรกชื่นใจไหมปลื้มปริ่มมากครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าพรพรรณแค่ต้องการความมั่นใจในทุกแมตช์ว่าเธอคือมือวางอันดับหนึ่งของทีมไทยณตอนนี้ และเธอก็สามารถแทนที่นุศราต้อมคำได้ แมตช์นี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เธอมีความมั่นใจ แล้วเธอก็ทำได้สำเร็จ อืม กัปตันพู่ ความเห็นต่อมานะครับ ว้าว เซตเตอร์ไทย และก็ลิเบโรใหม่ ยอดเยี่ยมมาก เซตเตอร์ไทยก็น่าจะเป็นพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ ลิเบโรก็จะเป็นสุภัตราไพโรจน์นะ ไม่น่าเชื่อว่าไทยยังมีอาวุธติดปีกอยู่มากเช่นกัน ตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นว่าพวกเขาจะเป็นอย่างไรนะ ในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีนี้ โอ้ยอยากดูต่อแล้ว นะครับผม คอมเมนต์ถัดไปนะครับ น่าจะมาจากฟิลิปปินส์นะครับ เพื่อนบ้านของเราเอง เขาบอกว่า วอลเลย์บอลหญิงไทยเจเนอเรชันใหม่ สามารถเล่นเข้าขากันได้เป็นอย่างดีมาก เป็นอีกชุดที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ผู้เล่นหลายคนมีประสบการณ์จากการเล่นลีกต่างประเทศทำให้เกมการเล่นเนี่ยดีขึ้นมาก ในขณะที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์เซตเตอร์เกมนี้ทำได้ดีกว่าซีเกมมาก มันทำให้ผู้เล่นคนอื่นเล่นได้ง่ายขึ้น ตบได้ง่ายขึ้น และก็มีรูปแบบที่ดีขึ้น ดีกว่าซีเกมอีก ฉันรักทีมไทยจัง เอ่อ ฟิลิปปินส์ครับ พรพรรณบอกว่าซีเกมซ่อนไพ่ไว้เยอะมากครับ ฟิลิปปินส์ อืม ความคิดเห็นต่อมานะครับ โหยาวเหยียดเลยนะ เขาบอกว่าทุกคนที่เล่นหรือรู้จัก volleyball เป็นอย่างดี จะบอกว่าเคล็ดลับในการชนะเกมนี้ของไทย ก็คือสไตล์การเล่นของพวกเขา เร็วมาก เครดิตทั้งหมดทั้งมวลยกให้เซตเตอร์ เป็นตัวเซตที่แบบเซตบอลได้ฉลาดมาก สาวไทยเป็นทีมที่ตัวเล็กความสูงน้อยที่สุด แต่อาศัยความคล่องตัวและการเล่นที่รวดเร็วแม่นยำ หลังจากที่นุศราต้อมคำอำลาทีมชาติไป ไม่คิดว่าประเทศไทยจะผลิตตัวเซตมาแทนที่ได้ดีเช่นนี้ โอ้โห ไม่แพ้กันเลย สุดยอดมาก แถมประเทศไทยเป็นทีมที่ใครดูก็อดเชียร์ประเทศไทยไม่ได้ เล่นไปยิ้มไป น่ารักมาก แน่นอนครับ แต่ละคนมีแต่สวยๆนะ สวยทุกคนเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นภาษาโปรตุเกสบอกว่า ตัวเซตของไทยคือที่สุด ทำให้ชนะในวันนี้ อืม ตัวตีก็โอเคด้วยนะ ทุกอย่างเลยครับ ทั้งลิเบโร เซต ตบ โอเคนะ ทีมงานสตาฟโค้ชด้วย ความคิดเห็นต่อไปนะครับ บอกว่า ลุยต่อเลยนะ Thailand ทีมไทยเล่นเร็วมาก แถมยังมีการป้องกันที่ยอดเยี่ยม บล็อกดีอะ ทีมไทยเป็นตัวแทนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ดี ขอแสดงความยินดีด้วยนะประเทศไทย อันนี้น่าจะมาจากฟิลิปปินส์นะครับผม คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่า สุดยอดเทคนิคการเล่น สุดยอดเกมรับที่เหนียวแน่น สุดยอดการโจมตีกลับที่แม่นยำ เด็ดขาด สุดยอดการโจมตีที่รุนแรง โดยเฉพาะพิมพิชยาก๊กรัมย์ และสุดยอดตัวเซต คิดว่าไทยเนี่ยหมดมุกแล้ว เพราะว่านุศราเลิกเล่น แต่ไม่ใช่เลย พรพรรณเองก็ทำได้ดีเช่นกัน อืม ความคิดเห็นต่อมานะครับ บอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่านักวอลเลย์บอลหญิงไทยเจนใหม่เนี่ย จะเร็วขนาดนี้ พรพรรณเกิดปราชญ์อัปเกรดตัวเองจากเงินกลายเป็นมือเซตมือทอง แถมทีมไทยมีการป้องกันการบล็อกที่โอเคมาก บล็อกดีมาก ผู้เล่นแต่ละคนรู้วิธีโจมตี รู้ว่าพรพรรณจะเซตบอลอย่างไรก็ตบได้ จ่ายยังไงตีได้หมด เล่นเข้าขากันดีมาก ฉันรักทีมไทยนะจากฟิลิปปินส์ อีกสามความเห็นนะ ที่แอดมินคัดมานะครับ ยินดีด้วยนะ Thailand ตั้งรับดีมาก พรพรรณจ่ายบอลเยี่ยมมาก กองหน้าตัวเก่งจากอินโดนีเซีย โอเค คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า เป็นเรื่องยากจริงๆนะที่จะป้องกันสไตล์การเล่นของทีมชาติไทย แม้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยจะสูงมาก แต่ก็ทำอะไรไทยไม่ได้ เนื่องจากว่าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยอ่านการเซตบอลของพรพรรณไม่ออก ไม่รู้จะบล็อกยังไง เซตพลิกไปพลิกมาหลากหลาย เซตให้ใครตีก็ได้ ซ้ายขวาหน้าหลังได้หมด เซตเตอร์ชาวไทยเนี่ยพรพรรณ เกิดปราชญ์น่าทึ่งจริงๆ หวังว่าฟิลิปปินส์จะทำสิ่งนี้ได้เหมือนกับไทยได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะ ความเห็นสุดท้ายนะครับ อันนี้คัดมาเอาแค่นี้แหละมันเยอะมาก คนเขาอวยคนไทยเยอะมากนะครับ สไตล์การเล่นของไทยมหัศจรรย์มาก มีลุ้นไปปารีส สองพันยี่สิบสี่ แน่นอน ที่สำคัญคือพรพรรณ เกิดปราชญ์เซตดีมาก เซตให้เพื่อนๆที่ไปเล่นลีกตุรกีและญี่ปุ่น ทำให้เล่นง่ายขึ้น เล่นดีขึ้นมาก นี่คือความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ ที่พวกเขาเนี่ยรู้สึกต่อกัปตันพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับผม ถ้าแอดมินจะนำเสนอต่อก็จะมีของทุกคนเลยก็โอ้โห สิบคลิปก็ไม่น่าจะพอนะครับ แต่ละคนเนี่ยฝรั่งชมเยอะมากนะครับผม โอเคนะ นี่คือข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยใน VNL สองพันยี่สิบสอง นะครับ หากมีอีกจะมาเล่าอีกนะครับ จะมาอวยยศอวยอีกนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย